แบบต่างระดับนี้ไง
ครับ
แล้วก็เลยเดินมาแล้วคราวเนี้ยรถหนูมันดังปิ๊บปิ๊บ
อ่ะ
เฮ้ย เราไม่ได้กดกุญแจนี่หว่า
อืม
แล้วประตูรถก็เปิดโอ้หนูวิ่ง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 หนูกะว่าหนูถีบแน่ละ
อ่า
แม่ แม่ทำไรออกมาเจอห้างเดียวกัน มาห้างเดียวกันแล้วแม่มาของในรถ
แม่แม่รู้ตัวไหมแม่เกือบโดนแล้วนะ
หนูวิ่งแบบว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่ แม่นี่หว่า ทางเป็นทางแบบต่างระดับนี้ไงแล้วก็เลยเดินมาแล้วคราวเนี้ยรถหนูมันดังปิ๊บปิ๊บ
ครับ อ่ะ
เฮ้ย เราไม่ได้กดกุญแจนี่หว่า
อืม
แล้วประตูรถก็เปิดโอ้โหหนูวิ่ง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 หนูกะว่าหนูถีบแน่ละ
อ่า
แม่ แม่ทำไร
ตกใจ
ออกมาเจอห้างเดียวกัน มาห้างเดียวกันแล้วแม่มาของในรถ
เราสนุกเลย
แม่แม่รู้ตัวไหมแม่เกือบโดนแล้วนะ
หนูวิ่งแบบว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่ แม่นี่หว่า ทางเป็นทางแบบต่างระดับนี้ไง
แม่เกือบโดนแล้วนะ
ฟังลูกเล่านะคะ
หนูวิ่งแบบว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่
ช่างเจรจา
แม่นี่หว่า ทางเป็นทางแบบต่างระดับนี้ไง
ครับ
แล้วก็เลยเดินมาแล้วคราวเนี้ยรถหนูมันดังปิ๊บปิ๊บ
อ่ะ
เฮ้ย เราไม่ได้กดกุญแจนี่หว่า
อืม
แล้วประตูรถก็เปิดโอ้โหหนูวิ่ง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 หนูกะว่าหนูถีบแน่ละ
อ่า
แม่ แม่ทำไรออกมาเจอห้างเดียวกัน มาห้างเดียวกันแล้วแม่มาของในรถ
แม่แม่รู้ตัวไหมแม่เกือบโดนแล้วนะ
หนูวิ่งแบบว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่ แม่นี่หว่า
ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อ ฟังลูกชายเล่านะคะ ฟังไปยิ้มไปนะคะ แม่แม่บอกว่าช่างเจรจาจริงๆวะนะ ช่างเว้าช่างเจรจาลูกชายแม่แม่ น่ารักมากๆ ดูไปยิ้มไปค่ะนางเล่านะคะ ได้รสได้ชาตินะคะ ช่างเว้าช่างเจรจา คุณแม่กดรถคุณหนูได้ยินเสียงนะคะ ก็นึกว่าใครมากดว่าประตูเปิด อุ้ยนะคะ อ้าวนี่แม่นี่หว่าวันนั้นนะคะ เกียบจะโดนแล้วนะแม่อัง <laughs> ลูกชาย <laughs> ฟังอีกรอบนะคะ น่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไป
ว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่ แม่นี่หว่า ทางเป็นทางแบบต่างระดับนี้ไง
ครับ
แล้วก็เลยเดินมาแล้วคราวเนี้ยรถหนูมันดังปิ๊บปิ๊บ
อ่ะ
เฮ้ย เราไม่ได้กดกุญแจนี่หว่า
อืม
แล้วประตูรถก็เปิดโอ้โหหนูวิ่ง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 หนูกะว่าหนูถีบแน่ละ
อ่า
แม่ แม่ทำไรออกมาเจอห้างเดียวกัน มาห้างเดียวกันแล้วแม่มาของในรถ
แม่แม่รู้ตัวไหมแม่เกือบโดนแล้วนะ
เกียบไปแล้วแม่อัง
หนูวิ่งแบบว่าโอ้โหหนูสับเลยเจอถีบแน่
อืม
แม่นี่หว่า
อืม
ทางเป็นทางแบบต่างระดับนี้ไง
อืม
ครับ